สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำผัดเส้นอูด้งหรือว่าเส้นอูด้งผัดหมูนะคะ บางวันก็คิดอะไรไม่ออกว่าจะกินอะไรเป็นอาหารเย็น มันก็เลยแบบมีอะไรในตู้ก็เอามาผัดๆรวมกัน <laughs> ตาเขาก็จะประมาณนี้จ้า ขั้นตอนไปยังไงไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะมาหั่นสันในหมูนะคะ ให้เป็นชิ้นพอคำจ้า อันนี้ถ้าใครไม่มีสันในนะคะ จะใช้เป็นเนื้อก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรามีสันในหมูเนาะก็เป็นสันในหมูจ้าหั่นแบบประมาณนี้นะคะ คือทุกคนเป็นไหม เวลาถามว่าจะกินอะไรดี อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดเลย เราก็จะมาใส่ซอสฮอยซินซอสนะคะ ก็ซอสของเวียดนามจ้าใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะจ้าเราก็จะตวงหน่อยนึงเนาะ <laughs> ปกติไม่ค่อยตวงนะคะ แต่ว่าซอสอันนี้มันก็จะมีความหวานความเค็มหน่อยนึงเนาะเราก็จะเอาให้แบบว่าไม่เค็มเกินไปเนาะใส่น้ำมันงาลงไปจ้าหน่อยนึงตามด้วยซีอิ๊วดำจ้าอันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปอันนี้ผงปรุงรสจ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนๆเขาให้เข้ากันจ้าเมนูนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าฮอยซินซอสอะมันหวานอยู่แล้วเนาะตามด้วยมะนาวสักซีกหนึ่งจ้า บีบลงไปเลย ใส่มะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คนเขาให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งจ้าแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็พักเขาไว้จ้า มาต่อที่ขั้นตอนการผัดนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันงาในการผัดหมูนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปตามด้วยหมูลงไปผัดให้หอมเลยจ้ะน้ำมันงาผัดจะหอมกว่าน้ำมันพืชปกตินะคะ เราก็กลัวว่าหมูมันจะไม่นัวเนาะก็เลยใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะใส่ลงไปแล้วก็ผงปรุงรสด้วยจ้ะก็ผัดเขาให้พอแบบกึ่งๆสุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดเขากับผักแล้วก็เส้นอีกรอบหนึ่งจ้า นี่โชว์ควงกระทะไปหนึ่งจ้า <laughs> โชคดีนะที่หมูไม่หล่นออก <laughs> ก่อนที่เราจะเอาเส้นไปผัดนะคะ เราก็จะลวกเส้นผ่านน้ำร้อนสักหน่อยนึงจ้าเวลาผัดจะได้ผัดง่าย ๆนะคะ กลับมาที่หมูของเราค่ะ เราก็จะใส่กะหล่ำลงไปผัดพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูวันนี้ของเราอะค่ะ หน้าตาเป็นยังไงคะ ให้เพื่อนๆลองไปทำทานนะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยจ้า